นางเอกสองท่านนะครับอย่างพี่แอนทองประสมแล้วก็น้องโบเมลดานะก็ร่วมกันทำความดีนะครับรวบรวมขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว แล้วก็นำเข้าร่วมโครงการแปรรูปเพื่อผลิตชุดป้องกันการติดเชื้อช่วยคุณหมอครับ
แอนทองประสมชวนประชาชน แยกขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้ว เพื่อนำไปบริจาคเข้าโครงการ แยกขวดช่วยหมอ เพื่อนำขวดไปแปรรูปใช้ใหม่ ให้เป็นเส้นใยตัดชุด PPE หรือชุดป้องกันการติดเชื้อ มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ใช้ในสถานการณ์โควิด แอนลงภาพที่รวบรวมขวดได้จำนวนหนึ่งและนำไปบริจาค พร้อมระบุข้อความว่า ขวดน้ำพลาสติกที่ทิ้งกันนี้มีประโยชน์ สามารถเอามาแปรรูปทำเป็นชุดป้องกันการติดเชื้อให้แพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ได้ พร้อมแนะนำขั้นตอนการบริจาค คือนำขวดมาล้าง บีบขวดให้แบนหรือตัดเป็นชิ้นๆนำมาใส่ตู้ที่จุดรับบริจาค แจ้งระบบว่านำมาบริจาคกี่ขวด โดยแอนได้ไปบริจาคที่ตู้แถวๆบ้าน ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ตู้สะอาด เห็นชัด และอยากให้ทุกๆคนมาช่วยกัน แม้จะช่วยตรวจผู้ป่วยไม่ได้ แต่เราก็สามารถช่วยแบ่งเบาแพทย์และเจ้าหน้าที่ด้วยสิ่งเล็กๆนี้แทนได้ โดยขวด 18 ขวด สามารถทำชุดป้องกันได้ 1 ชุด ซักแล้วใช้ซ้ำได้ 20 ครั้ง หากใครไม่สะดวกบริจาคที่ตู้บริจาค สามารถส่งไปตามจุดต่างๆที่เข้าร่วมโครงการได้ ซึ่งแอนได้รวบรวมสถานที่รับบริจาคไว้อย่างละเอียด
บริจาคไปนะคะ